ครับสวัสดีครับก็ พบกันนะครับกับรายการคุยข้างสนามหลวงนะครับ เป็นเทปแรกครับที่ที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของการทำงานของอิสระชนนะครับ ที่มาที่ไปของอิสระชนนะครับณวันนี้เรา ทำงานภายใต้ชื่อว่าสมาคมสร้างสรรค์กิจกรรมอิสระชนนะครับเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ภายใต้การดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ แต่เร็วๆนี้เรากำลังจะ ยกระดับตัวเองนะครับขึ้นเป็น มูลนิธินะครับก็อยู่ในการยื่นทะเบียนจดทะเบียนอยู่นะครับก็กำลังรอคำตอบอยู่ ที่มาที่ไปของอิสระชนคือเราเป็นกลุ่มคนทำงานนะครับกลุ่มไม่ใหญ่ไม่โตกลุ่มเล็กๆนะครับที่เราทำงาน กับบุคคลที่ในสังคมไทยได้ชื่อว่าคนด้อยโอกาสนะครับก็คือ คนด้อยโอกาสในในประเทศไทยมีหลากหลายกลุ่มครับแล้วก็มีคนทำงานกับคนด้อยโอกาสในประเทศไทยจำนวน เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการ ผู้ติดเชื้อ นะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มที่อยู่ในชุมชนในอาจอะไรต่างๆแต่ในขณะเดียวกันอิสระชนเองก็ พิจารณาดูครับว่าเราอยากจะทำงานกับ คนกลุ่มไหน นะครับจับพลัดจับผลูเราก็เลยได้ มาคุยกันนะครับภายใต้การประสบการณ์การทำงานกับ ความสนใจ เฉพาะตัวของแต่ละคนนะครับก็เลยได้มาตกผลึก ตรงที่เราอยากจะทำงานกับคนที่ คนในสังคมมองไม่ค่อยเห็น นะครับแล้วก็ทำงานกับ กลุ่มคนที่คนในสังคมไม่ค่อยจะ ลงมาทำงานเท่าไหร่ นะครับเราก็ มาดูกันครับว่าใคร เราพบว่าคนที่อยู่ข้างถนนนะครับหรือ เราเคยเรียกกันนะครับติดปากจนกระทั่งณวันนี้คนก็ยังติดปากอยู่ ใช้คำว่าคนจรจัด แต่ในห้วงระยะเวลาประมาณ สิบกว่าปีมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็ได้มาสิบกว่าปีแล้วล่ะนะครับที่พยายามรณรงค์ใช้คำว่าคนเร่ร่อนบ้างคนไร้บ้านบ้างนะครับ ก็เพื่อเป็นการทำวาทกรรมให้ดูไม่ไม่กดขี่เหยียดหยามกันนะครับแต่นั่นก็เป็นเป็นสิ่งที่เป็นความพยายามของคนทำงาน สังคมเองก็อาจจะ ไม่ค่อยตอบรับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันอิสระชนเองทำงานตลอดระยะเวลามาเกือบสิบปีนะครับเราพบว่าคนที่อยู่ข้างถนนไม่ได้มีเฉพาะคนเร่ร่อน ไม่ได้มีเฉพาะคน ไร้บ้านนะครับจะมีคนกลุ่มอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับ เราถึงตกลงปรงใจ ได้ข้อสรุปกันครับว่าเราควรจะ เรียกขานคนกลุ่มที่เราทำงานว่าผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ นะครับด้วยเหตุเพราะว่าผู้ใช้ชีวิตในสาธารณะนั้นเนี่ยมี มีจำนวนหลากหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเร่ร่อน คนไร้บ้านนะครับคนเร่ร่อนไร้บ้าน เด็กเร่ร่อน นะครับ มี ผู้พ้นโทษ มี sex worker หรือพนักงานบริการอิสระข้างถนนนะครับ มีคนจนเมือง นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายกลุ่มครับ ที่ที่อยู่ในอยู่ในถนน อยู่ในที่สาธารณะทั่ว ทั่วประเทศ ไม่ใช่เฉพาะทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ ทั่วประเทศ ไม่จำกัดแม้กระทั่งจังหวัดหรือเมืองเล็กๆ แต่ที่ใดก็ตามเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือเป็นมีเป็นแหล่งชุมชน พอประมาณเนี่ย ก็จะมีคนเหล่านี้นะครับอยู่ โดยเฉพาะตอนนี้กลุ่มคนที่เรากำลังจับตามองว่าจำนวนจะเพิ่มขึ้นก็คือกลุ่มผู้ป่วยข้างถนน ซึ่งกลุ่มผู้ป่วยข้างถนนก็จะประกอบด้วยคนที่มีอาการทางทางจิตนะครับ เราคุ้นชินกับคำว่าวิกลจริต คุ้นชินกับคำว่าจิตเภท หรือคนบ้าที่เราจะเรียกกันนะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ป่วยอันเนื่องมาจาก สมองนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มสมองเสื่อม ก็จะมีมากขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงกลุ่ม ผู้ติดสุรานะครับ ที่เป็นพิษสุราเรื้อรัง ซึ่งกลุ่มเหล่านี้กำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คำถามคือสังคมไทยได้มองเห็นคนกลุ่มนี้เป็นพลเมืองหรือเป็นคนเท่ากับคนในสังคมหรือเปล่า อิสรชนถึงเลือกเข้ามาทำงานในกลุ่มนี้นะครับ เป็นเพราะว่า ไม่มีคนทำงานกับคนกลุ่มนี้ นะครับ เรามักจะเลือกทำงานกับงานง่ายๆ ทำงานกับเด็ก ทำงานกับคนที่หาบ้านแค่หาบ้านให้อยู่แล้วก็จบกัน แต่ขณะที่การการทำงานเพื่อฟื้นฟูเยียวยา คนที่บาดเจ็บ นะครับ บาดเจ็บในความหมายของผมคือบาดเจ็บ ทางสภาพจิตใจ บาดเจ็บทาง ความรู้สึกภายใต้การการผิดความผิดพลาดความเขาเรียกว่าเผชิญนโยบายที่ผิดพลาดของของรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราเราอยากจะ ลงมาทำงาน แล้วในตลอดระยะเวลาการทำงานก็พบอุปสรรคมากมายครับ นะครับ ซึ่ง ตอนแรกเราที่เราอยากจะคุยเลยเป็นการเปิดตัวให้ดูกันว่าเราเราทำงานกับใครที่ไหนนะครับ เราตระเวนไปหลายที่ครับในประเทศไทยในกรุงเทพมหานคร ว่าเราอยากจะทำงานณจุดไหนพื้นที่ไหนภายใต้ศักยภาพภายใต้สภาพกำลังที่เราพอจะมีอยู่ นะครับ เราพบว่าที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะพื้นที่สนามหลวง พื้นที่คลองหลอด หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ถนนราชดำเนิน โรงแรมรัตนโกสินทร์ เหล่านี้ เป็นพื้นที่ที่มีผู้ผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ พักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก นะครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะมีมากที่สุด หลังจากเทศกาลลอยกระทงปุ๊บจำนวนผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะบริเวณถนนราชดำเนินบริเวณใกล้เคียงสนามหลวงบริเวณคลองหลอด จะเพิ่มขึ้นจำนวนมากกว่า ห้าถึงหกร้อย คนขึ้นไป คือไม่อยากบอกตัวเลขให้ให้ตระหนกตกใจกันครับแต่ว่า ในบางช่วงบางขณะมีตัวเลขแตะหลักพันคน นะครับ แต่ในช่วงฤดูฝนก็จะมี คนจำนวนลดลงมาเป็นตามสัดส่วนของฤดูกาลครับฤดูฝนนี่ หลายๆที่ก็จะมีงานเทกระจาดมีงานบุญเยอะมาก คนที่อยู่ที่สาธารณะก็จะออกไปตระเวน นะครับรับบุญแบ่งบุญตามวัดตามศาลเจ้าต่างๆฤดูร้อนก็จะมีจำนวนอยู่กลางๆประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย คนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราพบว่าการทำงานให้ความช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่ มีทางเลือกเพียงทางเดียว ทางเลือกไม่ใช่ว่าหาสถานที่ให้เขาอยู่แล้วจบหรือหาอาชีพให้เขาอยู่แล้วจบไม่ใช่ครับ แต่เป็นการฟื้นฟูการเยียวยา การ มองเห็นเขาในฐานะพลเมืองที่เท่ากับเรา แล้วลงมาพูดคุยลงมาให้โอกาสเขา ลงมายอมรับเขาในฐานะเพื่อนพลเมืองนะครับ ถามว่าการทำงานของอิสรชน ลำบากไหมลำบากครับ บอกตรงๆว่าลำบากเพราะว่าเราทำงานภายใต้เงื่อนไขคือเรารับเงินบริจาค ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปีนะครับเป็นเงินบริจาค ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็น เงินที่เราได้จากโครงการต่างๆแต่โดยโดยรวมแล้วเงินบริจาคจาก ประชาชนผู้เห็น ความเท่ากันของความเป็นคน ก็จะ เป็นกลจักรสำคัญในการ ขับเคลื่อนการทำงานให้โอกาสคนของเรานะครับ ที่ผ่านมาเราเราเคยทำงานประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องครับเราส่ง เคสหรือส่งผู้รับบริการให้กับถึงมือกับภาครัฐที่ทำงานต่อนะครับได้หลายเคสบางเคสณวันนี้ไปบวชเป็นพระอยู่ที่ต่างจังหวัด นะครับ หลายพรรษาละเขาเคยเป็นคนข้างถนนมาก่อนแต่ณวันนี้เขา บวชแล้ว นะครับบางเคสกลับไปเรียนหนังสือเป็นเด็กน้อยโตขึ้น ก็เรียนหนังสือและมีครอบครัวที่ดูแลนะครับ บางรายเราอาจจะต้องทำศพให้เขา เพราะว่าเขาเสียชีวิตที่สนามหลวง แต่ภาพชีวิตอย่างนี้ครับเราจะพบเห็นได้อยู่ตลอดเวลานะครับที่สนามหลวง แม้ว่าวันนี้สนามหลวงจะปิดแล้ว สนามหลวงล้อมรั้วแล้ว อย่างที่เราเห็นภาพกันนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้หนีหายไปไหนครับเขาก็ยังอยู่ใกล้ๆสนามหลวง มาคิดกันดีกว่าครับว่าเราจะช่วยเขายังไง นะครับ คือตอนนี้อาจจะเป็นตอนแรกครับในการเกริ่นในการที่เรียกว่า เรา ปูทางให้เห็นครับว่าอิสระชนเราจะเริ่มทำงานยังไงแล้ว เราจะเริ่ม นำเสนอรูปแบบนะครับของของชีวิตนะครับผ่านรายการคุยกันข้างสนามหลวง นะครับให้กับ ทุกๆท่านได้รับทราบได้รับชมกัน อย่างน้อยทุกวันพุธนะครับ เราจะนำเรื่องราวของ คนที่อยู่ข้างถนน มาเล่าให้กับทุกๆท่านได้รับชมได้รับฟังกัน มาดูกันครับว่าชีวิตที่อยู่ข้างถนน แต่ละชีวิต เขาอยู่กันยังไง และเราช่วยอะไรเขาบ้าง ที่สำคัญที่สุดคือ วันนี้คุณได้มองเห็นพวกเขาหรือเปล่านะครับ หลายคนอยากถามครับว่า เราอยากจะทำอะไรบ้างร่วมกับอิสรชนคุณทำได้หลายอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งคือคุณสามารถร่วมมาเป็นอาสาสมัคร นะครับลงมาพูดคุยลงมาเป็นคนให้กำลังใจ กับคนที่อยู่ ที่พื้นที่ที่ข้างถนนนะครับในทุกวันอังคารและวันศุกร์ เวลาบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับที่ริมคลองหลอดใกล้ๆกับพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับเราก็จะจอดรถโมบายอยู่ที่นั่น หรืออยากจะบริจาคเป็นข้าวของเสื้อผ้า ยารักษาโรคก็เอามาบริจาคในพื้นที่ได้นะครับ หรือใครอยากจะ บริจาคเป็นงบประมาณนะครับในการสนับสนุนก็บริจาคได้ครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นเลขบัญชีให้ดูกันว่าคุณจะบริจาคได้ที่ไหนนะครับ ก็เป็นเป็นเรี่ยวเป็นแรงกันครับสนับสนุนกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรา ก็มีข้อจำกัดในการทำงาน นะครับณวันนี้เรามีใจครับมีความมุ่งมั่น แต่เราขาดเพียงแรงสนับสนุนในการทำงานวันนี้ตอนแรกอาจจะคุยเยอะไปหน่อยครับ แต่สำหรับตอนต่อไปผมจะคุยน้อยๆแต่จะเอาภาพเรื่องราวชีวิตจริงๆของคนที่สนามหลวงมาเล่าให้ฟังกันมาให้เห็นด้วยภาพว่าเราทำอะไรและชีวิตเขาเป็นยังไง สำหรับวันนี้ในตอนแรกนะครับ คุยกันข้างสนามหลวงก็คงขอโอกาสอำลาตรงนี้ไปก่อนแล้วเราก็คงได้พบกันในพื้นที่หรือได้พบกับการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ